เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ที่ห้องประชุมประชาสโมสรโรงแรมอวานีขอนแก่น คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับองค์กรเครือข่ายทางวิชาการ จัดการประชุมทางวิชาการในหัวข้อเรื่อง การศึกษากฎหมายเพื่อความเสมอภาคและความคิดสร้างสรรค์ สองพันยี่สิบสอง โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม พร้อมทั้งปาฐกถานำฉากทัศน์มหาวิทยาลัยขอนแก่นสู่ Education Transformation และมีการบรรยายพิเศษเรื่องการขับเคลื่อนหลักสูตรภายใต้แนวคิด Higher Education Sandbox โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไมตรี อินประสิทธิ์ รองอธิการบดีฝ่ายการศึกษาและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น รวมทั้งบรรยายพิเศษทิศทางการจัดการศึกษานิติศาสตร์ ลอ เค เค ยู Vision สองพันสามสิบ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์กิติบดีใยพูล คณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยในช่วงที่สอง การบริหารเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่าง สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์กับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ส่วนในช่วงที่สาม เป็นการเสวนาการขับเคลื่อนแผนงาน เรื่องความยุติธรรมและสถาบันที่เข้มแข็ง ช่วงที่สี่เป็นการอภิปรายและแลกเปลี่ยนประสบการณ์การจัดการศึกษานิติศาสตร์เพื่อการเปลี่ยนแปลง ต่อด้วยการมอบรางวัลนวัตกรรมการเรียนรู้ของนักศึกษา โครงการสร้างการรับรู้สิทธิมนุษยชนกับการพัฒนาสำหรับนักศึกษา กฎของกฎหมายและสิทธิมนุษยชน เอส ดี จี เอส สองพันยี่สิบสอง และโครงงานวิจัย
ครับวันนี้ก็ผมได้รับเชิญจากทางท่านคณบดีคณะนิติศาสตร์นะครับ ซึ่งเขาจะจัดสัมมนาเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาเพื่อความ เท่าเทียมและก็เพื่อความยั่งยืนของสังคมนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก ผมก็เลยถือโอกาสนะได้มาบรรยายเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นเรื่องที่สอดคล้องกันนะครับ คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนการจัดการศึกษาที่เกี่ยวที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า education transform นะครับ ซึ่งก็ จะว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนกระบวนทัศน์การศึกษา เรื่องการจัดศึกษาเพื่อ ตลอดชีวิต เรื่องของการจัดการศึกษาในหลักสูตรใหม่ๆที่เป็นความต้องการของสังคม ซึ่งก็จะสอดคล้องกับที่ท่าน คณบดีได้จัดสัมมนาในวันนี้นะครับ เพราะว่าท่านได้ มีเนื้อหาทั้งเรื่องการสร้างเครือข่ายเรื่องรูปแบบการศึกษา ซึ่งมันจะสอดรับกับกระบวนทัศน์ใหม่พอดีครับ
ในส่วนของผมในฐานะที่เป็นรองอธิการบดีฝ่ายการศึกษาท่านคณบดี ก็ได้พูดถึงแนวคิดในการทำหลักสูตร แบบใหม่ที่จะไปสอดคล้องกับการขับเคลื่อนเรื่องกระบวนทัศน์ใหม่ทางการศึกษาของมหาลัยขอนแก่น โดยท่านพยายามแสวงหาความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆเพื่อมาช่วยกันขับเคลื่อนในการทำหลักสูตรครับก็ผมคิดคิดว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ การทำงานในยุคนี้ซึ่งต้องหาเครือข่ายเพราะฉะนั้นนิติศาสตร์ของท่านก็จะ มาจัดการ ในลักษณะที่แตกต่างไปจากเดิมอยากจะดูว่า learning outcome หรือผลลัพธ์สุดท้ายที่อยากเห็นนั้นหลักสูตรมันจะขับเคลื่อนไปไงซึ่งคิดว่าท่านคณบดีก็จะมีแนวทางของท่านอยู่ครับ
วันนี้คณะจัดงานขึ้นมาเพื่อจะแสดงความมุ่งมั่นนะครับว่าเราจะจัดการศึกษานิติศาสตร์เพื่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยครับเรามีความชัดเจนของนโยบายของมหาวิทยาลัยนะครับที่มุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนให้มหาวิทยาลัยนะครับ มีการจัดการศึกษาที่สร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับสังคมนะครับรองรับการเปลี่ยนแปลงและการเท่าทันต่อสังคมพลวัตโลกนะครับ วันนี้เราเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราได้มีโอกาสบริหารเครือข่ายซึ่งเป็นหน่วยงานทั้งหน่วยงานวิชาชีพนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทักษะ ให้กับนักกฎหมายในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายนะครับขอขอบคุณท่านอธิการบดีท่านรองอธิการบดีแล้วก็ทางผู้บริหารเครือข่ายความร่วมมือที่มาให้ความอนุเคราะห์ในการจัดการศึกษาเพื่อการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ครับ